สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ่นกันอีกแล้วนะคะพี่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะมาอัปเดตสำหรับตัวรถกระบะพร้อมใช้งาน ได้เป็นตัว Mitsubishi Triton แต่คันนี้ได้ใช้เป็นตัวเชื้อเพลิงทางเลือกถึง 2 ระบบ ออปชั่นครบๆน่าใช้งาน ที่สำคัญราคาวันนี้ไม่ถึงเลข 2 อีกด้วย ใครกำลังตามหาอยู่ไปใช้งานเอาคันนี้ไปได้เลย จะได้เป็นตัวสเปคและออปชั่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถกระบะสีขาว 4 ประตูยกสูง ซึ่งได้เป็นตัวเชื้อเพลิงทางเลือก 2 ระบบรุ่นน่าใช้งาน วันนี้มาพบกับตัวนี้เลย Mitsubishi Triton ได้เป็นตัวรุ่น 2.4 GLS Plus รถปี 2012 เกียร์แมนนวล ตัวรถสีขาวสภาพสวยเลยสำหรับคันนี้พร้อมขับพร้อมใช้งาน ราคาหน้าป้ายของเขาตั้งอยู่ที่ 248,000 บาทสำหรับคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นค่ะพี่จัดราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษมาให้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาหาปุ่นได้เลยที่เบอร์โทร 0886059138 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่น คันนี้เอาไปใช้งานได้เลยในงบ 199,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผ่อนสบายๆ 4,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา คันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยพร้อมใช้งานกันมากๆค่ะปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้า ได้เป็นตัวกรอบโคมไฟหน้าสภาพสวยสภาพดี มาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกซึ่งมีมาแล้วคู่หน้ากระจังด้านหน้าได้เป็นแบบรังผึ้งมาแล้วเรียบร้อยสำหรับตัวรถคันนี้ ด้านข้างตัวรถสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้ม และสำหรับคันนี้ลูกค้าเก่าเขาไปใส่เป็นตัวล้อแม็กใหม่มาให้ ไม่มีคดไม่มีดุ้งค่ะดูสวยดูเข้ากันดี ได้เป็นตัวซีรีส์ยาง 255/50 ขอบ 18 นิ้วนั่นเองสำหรับตัวด้านข้างบันไดตัวรถติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมขับพร้อมใช้งาน สามารถใช้งานขึ้นลงได้จริง และสำหรับตัวเซ็นเซอร์ด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งตรงนี้ได้ใช้เป็นตัวหัวน็อตสภาพสวย ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าร่องรอยของการชนด้านข้างมาอย่างแน่นอนค่ะสำหรับตัวรถคันนี้ มาพร้อมกับตัวนี้เลยพี่ๆได้เป็นตัวด้านบนรอยเม็ดอาร์คสภาพสวยไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าร่องรอยของการชนด้านข้างมา ภายในตัวรถของเขาได้ใช้เป็นตัวภายในสีทูโทน ได้เป็นตัวภายในคอนโซลสภาพดี และมาพร้อมกับตัวหน้าจอระบบสัมผัสเดิมๆมาจากโรงงาน และได้เป็นตัวแอร์แบบแมนนวลค่ะ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน เครื่องเล่น AM FM วิทยุ MP3 และยังมาพร้อมกับตัวเกียร์แมนนวลแบบ 5 สปีดมาแล้วเรียบร้อยสำหรับตัวเบาะหนังของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังสีดำสภาพดี ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด เป็นตัวเบาะหนังเจาะรูสีดำมาแล้วเรียบร้อยสำหรับตัวด้านหลังของตัวรถคันนี้พื้นที่ของเขาก็มีมาให้ค่อนข้างเยอะแถวตอนที่ 2 สามารถนั่งใช้งานได้จริงสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวแม็กไลเนอร์ของ Mitsubishi Motor มาตรงรุ่นแม็กไลเนอร์สภาพสวย ด้านหลังตัวรถสภาพดีไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าชนด้านท้ายมา ได้เป็นตัวไฟเบรกตัวที่3มาให้แล้วเรียบร้อยสีด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับสีสวยเรียบเนียนเสมอ และสำหรับตัวคันนี้ด้านข้างตัวรถของเขาได้เป็นตัวหัวน็อตสภาพสวยสภาพดีเช่นเดียวกัน สติกเกอร์บอกลมยางเดิมๆไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นสีมาทับ ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คของเขาคันนี้ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอ ร้านของเรารับประกันค่ะว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว 100% แผงด้านข้างประตูคันนี้ได้ใช้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคัน ฝั่งคนขับปรับแบบออโต้ และได้เป็นตัวพวงมาลัย power แบบสี่ก้าน ไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือร่องรอยของการถูมือมา ตัวเบาะฝั่งคนขับสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดเช่นเดียวกัน คันนี้ถือว่าออปชั่นมีมาให้ครบและพร้อมใช้งานกันมากๆ และเดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
ตัวเครื่องยนต์
คันนี้ได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตรเบนซินค่ะพี่ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน ได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์เชื้อเพลิงทางเลือก2ระบบ ซึ่งบอกได้เลยว่าประหยัดมากๆ ห้องเครื่องของตัวรถของเขาคันนี้ก็สภาพดีคานด้านหน้าสภาพสวยไม่มีร่องรอยของการตัดต่อหรือว่าร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหนัก และสำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างฝั่งคนขับก็ยังได้เป็นตัวสติกเกอร์มอกมาแล้วเรียบร้อย ตัวหัวน็อตฝากระโปรงต่างๆ สภาพสวยสภาพดี ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คไม่มีร่องรอยของการต่อหรือการทำมาใหม่ คันนี้ฝากระโปรงสภาพสวยได้เป็นตัวโครงสร้างรถยนต์เดิมๆ ราคาถูกราคาดีพี่ได้เป็นตัวออปชั่นครบๆพร้อมใช้งาน วันนี้จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้เลย 199,000 บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนสนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่ 088 605 9138 สำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าราคาดีและน่าใช้งานกันมากๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ